สวัสดีครับพบกับผมปีชัยเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับสุดยอดโคมไฟใต้น้ำในสระว่ายน้ำนะครับของ eMOOC ในโมเดล E-Lumen X นะครับ E-Lumen X ข้อดีของไฟรุ่นนี้ครับที่ มีความสุดยอดหลายอย่างมากนะฮะโคมไฟรุ่นนี้ก็คือ เป็น E-Lumen X เนี่ย นะครับมาพร้อมกับตัว face ring หรือตัวที่เป็นหน้าเป็นกรอบเนี่ยนะครับมีหลายสีให้เราเลือกเลยนะครับมีแบบที่เป็น ในตัวอย่างก็จะเป็นแสงขาวไม่ใช่เป็นกรอบสีขาวนะครับแล้วก็ เป็นสแตนเลสเกรด 316L นะครับตัวนี้นี่คือตัวอย่าง2ตัวนอกจากนั้นก็ยังมีสีเทา สีน้ำเงินครับนะมีให้เราเลือกนะครับ ภายใต้ราคาเดียวกันเนี่ยสามารถเลือกเป็นกรอบที่แตกต่างกันได้นะครับนี่คือข้อที่1ข้อที่2ที่สำคัญมากเลยครับ โคมไฟรุ่นนี้นะครับ เราใช้ เป็นแสงต่างๆเนี่ย mix เข้ามาด้วยกัน RGB ครับในโคมชุดนี้มี RGB คือเลือกสีได้ แล้วก็แต่ละสีนั้นเป็นสีที่ มีความโดดเด่นเฉพาะสี ที่แสงสว่างเลยแต่ละสีนะครับที่สำคัญเลยที่ยังไม่เคยเกิดมีนะครับในวงการเนี่ยก็คือ มันมีแสงที่ แสง warm white นะครับแล้วก็ cool white เนี่ย ถ้าเป็น RGB ตัวอื่นเวลาที่เราต้องการเรียกเป็นแสงขาวเนี่ยจะไม่สามารถทำได้คืออยากได้ขาวจริงๆเนี่ยขาวไม่ได้ มันจะเป็นสีผสมแล้วมันจะไม่สว่าง คือถ้าเป็น RGB โดยทั่วไปก็จะเล่นสีได้แตกต่างสีกันนะครับ แต่ตัวนี้ครับเล่นสีได้แล้วก็เลือกขาวก็ขาวเลยแบบสวยๆสว่างๆเลือก warm ก็ได้อารมณ์แบบ warm สวยๆไปเลยนะครับเลือกได้โดยรีโมทตัวนี้นะครับรีโมทตัวนี้นะครับไม่ได้มีแถมมาด้วยในชุดนะครับรีโมทชุดนี้นะครับสามารถ control ได้600 วัตต์นะครับโคมไฟรุ่น E-Lumen X ตัวนี้นะครับ E-Lumen X Quartz ตัวนี้นะฮะหน้าตาแบบอย่างนี้เป็นแบบแปะผนังเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสีของ ring เนี่ยแบบไหนก็แล้วแต่25 วัตต์นะครับ25 วัตต์ Input 12 นะครับ12 โวลต์ AC จนถึง35 โวลต์ AC นะครับ ตัวแบบนี้ครับ เลือกสีได้นะครับ โดยรีโมทตัวนี้นะครับไม่ได้มีรีโมทมาด้วยนะครับซื้อรีโมทแยก1รีโมท600 วัตต์นะครับ600 วัตต์นี้ก็ control โคมไฟรุ่นนี้นะครับE-Lumen X Quartz เนี่ย25 วัตต์นะครับสว่างมากๆนะ ตัวนี้ ถ้าเป็น E-Lumen Quartz ตัวนี้ถ้าใช้รีโมทตัวนี้ ใช้ควบคุมได้ประมาณ 20 โคมด้วยกันนะครับ 20 โคม หนึ่งโซนเนี่ย300 VA หรือ 300 วัตต์นะครับ ตัวนี้มี 2 โซน โซน 1 โซน 2 ถ้าเราดูจากรีโมทตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูจาก control นะครับซูมมานิดนึงก็มีโซน 1 โซน 2 เหมือนกันนะครับ โซนละ 10 โคมนะครับ โดยประมาณนะฮะ หนึ่งโคมก็ 25 วัตต์ นะครับ ถ้า 10 โคมต่อโซนก็ 250 วัตต์ต่อโซน นะครับ สองโซนรวมกันเวลาเราให้เปิดพร้อมกันก็เปิดที่ ตำแหน่ง O นะครับตำแหน่ง O นี่ก็คือจะรวมทั้ง 2 โซนมาด้วยกัน ถ้าเลือกใช้ 20 โคมก็ 20 โคมจะติดเป็นสีเดียวกัน นะครับ ถ้าเราเลือกแยกนะครับโซน 1 อยากให้เป็นสีโทน 1 ก็ control เฉพาะโซน 1 ไป โซน 2 control เฉพาะโซน 2 ก็แยกกันไปได้ มี 2 โซนนะครับในชุดนี้นะถ้าต้องการให้สว่างทั้ง 2 โซนพร้อมกันก็เลือก All นี่คือรีโมทชุดนี้ครับ 600 วัตต์หรือ 600 VA นะครับ control ได้ ไม่ได้มีรีโมทมาด้วย ซื้อรีโมทเพิ่ม นะครับ แต่ทุกโคมนั้นสามารถ control ได้ด้วยรีโมทตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวที่โชว์ครับ 25 วัตต์นะครับกำลังสว่างมากๆ ข้อดีข้อที่ 2 นะครับที่บอกไปแล้วก็คือ เป็น RGB นะครับที่เลือกสีได้ที่สามารถเลือกแสง warm white cool white ที่เป็นแสงสว่างๆเนี่ยอยากได้ cool white หรือ warm white เลือกได้แบบสว่างๆยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นไม่มีนะครับ อันนี้คือข้อดีข้อที่2นะครับ ข้อดีข้อถัดมาครับโคมไฟรุ่นนี้ E-lumen X เนี่ยนะครับสามารถส่องแสงสว่างๆเนี่ยไปได้ยาวไกลจนถึง 10 เมตรเลยนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ ถ้าเราเปิด 2 ฝั่งนะครับ ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยก็สระกว้างประมาณ 20 เมตรเนี่ยนะครับ ก็จะส่องแสงไปถึงตรงกลางได้นะครับนะถ้ากว้าง 20 เมตร แต่ว่าแสงมันก็จะอ่อนแรงลงแล้วครับ พอใกล้ๆกลางสระเนี่ยก็จะอ่อนแรงลงนะครับ สว่างนะครับ แสงสว่างดีๆ ก็อยู่ประมาณสัก 5 เมตรนะครับ 5 เมตรก็ พอมาถึงกลางสระก็จะแสงก็จะอ่อนแรงลง แต่ยังถึงกลางสระถ้า 20 เมตร นี่คือความสุดยอดนะครับของ E-Lumen X ที่ส่องแสงได้ไกลนะครับนะมาพร้อมกับข้อดีนะครับนะข้อนี้อีกข้อหนึ่งข้อที่ 3 ก็คือส่องแสงได้ไกล อีกข้อหนึ่งครับใน E-Lumen X นี้บอก timing มีบอกระยะเวลานั้นชัดเจนมากนะครับ บอกระยะเวลาถ้าเป็น ในช่วงเวลาชั่วโมง timing นะครับอายุการใช้งานในการเปิดโคมเนี่ยนะครับถ้า 0 ถึง 9,000 ชั่วโมงนี้ประสิทธิภาพจะอยู่ที่ 95% นะครับ ถ้าหลังจากที่เป็น ตัวที่เป็นชั่วโมงหลังจาก 9,000 ชั่วโมงเป็นต้นไปแล้วเนี่ยประสิทธิภาพจะอยู่ประมาณ 85% นะฮะ จนถึง 95% 85% นะครับ ถ้าอายุนะครับหลังจาก 23,000 ชั่วโมงเป็นต้นไปแล้วเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่แต่ประสิทธิภาพก็จะลดลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับตามอายุของมันต่ำกว่า 85% ยังคงติดใช้งานสว่างเปลี่ยนสีได้แต่ว่าแสงที่มันส่องออกมานะครับ ลักการส่องสว่างปลักการส่องสว่างนั้นก็จะลดลงมาแต่ยังใช้ได้อยู่ ถ้าใช้ได้ยาวๆหลายชั่วโมงขนาดนั้นแล้วนะครับเวลาที่จะเปลี่ยนซื้อโคมใหม่ก็นะครับ ใช้ได้ยาวๆเช่นเดียวกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องไปซื้อรีโมทเพิ่มนี่คือความสุดยอดของ e-lumen X ที่แนะนำอยากให้ใช้ครับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ไม่อยากที่จะ เจาะผนังไม่อยากที่จะฝังเบ้าผนังเลือกใช้ e-lumen X แบบคอร์สแบบอย่างนี้นะครับชอบหน้าตาแบบไหนเราเลือกกระเบื้องแบบไหนเราชอบทรงไหนสไตล์ไหนที่เข้ากับบ้านเรามีเฟซลิงให้เลือกเข้าไปดูในเว็บไซต์ดูครับอย่างผมชอบนะแสงขอบที่เป็นสีน้ำเงินเราก็เลือกติดขอบสีน้ำเงินสำหรับสระว่ายน้ำเราเก๋ๆเท่ๆยังไม่เคยมีใครนะครับทำมาก่อนนะครับตัวนี้สวยๆก็เลือกได้สว่างๆนะครับเลือกโคมไฟดีๆแบบอย่างนี้ราคาแพงกว่านะครับโคมไฟรุ่นอื่นนิดหน่อยเท่านั้นเองครับแต่ว่าฟีเจอร์ลูกเล่นต่างๆนั้นคุ้มค่ามาก เดี๋ยวเรามาดูสีกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด control ให้ดูนะครับก่อนที่จะเปิดก็จะมีสวิตช์อยู่ข้างด้านล่างนะครับเปิด on ก่อนนะครับแล้วก็เลือกใช้รีโมทได้ นะครับ กดโซน1นะครับผมจะกดโซน1เปิดสวิตช์ตัวนี้โซน1โซน2 อนะครับหรือจูนตัวนี้เป็นตัวปรับจูนนะครับ เป็นตัว on off ได้ นะครับ on โซน1ครับ ถ้าเรากดรีโมทติดนะครับไฟสีแดงโซน1ก็จะติดแบบอย่างนี้นะครับกดที่รีโมทนะครับหรือจะกดที่ตรงนี้ก็ได้ นี่คือคุมโซน1นะครับ ถ้าเราต่อ จากหม้อแปลงโซน1นะครับโคมไฟโซน1ก็จะติดแบบอย่างนี้นะครับอันนี้ยังอยู่ที่สีน้ำเงินนะครับสีเดียวถ้าผมต้องการแสง warm ล่ะที่ผมคุยไปเมื่อสักครู่ว่า เวลาเปิด warm เนี่ยได้ warm จริงๆนะครับลองดูสิ นะ มันก็จะได้แสง warm แบบจริงๆแบบอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าเราต้องการแสง white ก็จะได้ white แบบอย่างนี้ นะครับไฟทั่วไปนั้นไม่สามารถทำแบบนี้ได้นี่คือความสุดยอดครับซื้อหนึ่งนะครับได้ตั้งหลายอารมณ์เลย ถ้าใครซื้อแบบ warm white อย่างเดียว cool white อย่างเดียว อารมณ์แบบที่ต้องการอารมณ์แบบสีสันนั้นก็จะไม่มีนะครับแต่ถ้าบางคนนั้นปัญหาของเดิมนั้นหลายคนเลือก RGB แล้วอยากได้กลับมาเป็น warm เป็น white แบบอย่างนี้รุ่นอื่นทำไม่ได้นี่คือความสุดยอดของ e-lumen X นะครับอยากได้ warm ก็ได้ warm นะ warm จริงๆอารมณ์แบบอบอุ่นอบอุ่นอยากได้ white นะครับโชว์ความสว่างในสระโชว์กระเบื้องโชว์ลูกเล่นอุปกรณ์ในสระนะยามค่ำคืนนี้สวยๆ อารมณ์แบบมีสีสันหน่อย นะ แต่ไม่ชอบเปลี่ยนหลายอารมณ์นิ่งๆเลยที่สีใดสีหนึ่งนะไอ้อย่างนี้แดง นะครับ ไอ้อย่างนี้เขียว นะจิ้มที่ตรงนี้ได้เลยนะครับชอบสีไหนเลือกสีนั้นนะฮะ นะครับ เลือกสีได้ รวมไปถึงเวลาที่เราต้องการให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ หรือจะล็อกที่สีสีใดสีหนึ่งก็ได้สำคัญเลยไฮไลท์ ชอบแสง warm ได้ warm ชอบแสง white ได้ white นี่คือความสุดยอดของ E-lumen X ครับพร้อมกับการแนะนำการใช้รีโมทคอนโทรลของ E-lumen X นะครับให้ดูนะครับในเบื้องต้น เดี๋ยวเจาะลึกใน รูปแบบที่เป็น E-lumen X ตัว Quartz ตัวนี้ ในแบบที่เป็น face ring แบบสีต่างๆกันเจาะลึกนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้แนะนำครับให้รู้จักกับ E-lumen X ว่ามีข้อดียังไงนะครับสุดยอดมากโคมไฟรุ่นนี้ ซื้อ 1 โคมนะครับ ที่เป็น E-lumen X ได้หลากหลายอารมณ์มาก อารมณ์ที่เป็น warm white cool white นะครับเน้นๆสว่างๆยังคงได้เหมือนซื้อโคมไฟ 1 โคมได้ตั้งหลายโคมเลยนะครับนี่คือความสุดยอดแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าฟีเจอร์ลูกเล่นแบบดีๆ แบบอย่างนี้ครับ มาพร้อมในชุดแบบอย่างนี้ ควรค่านะครับ แต่การเลือกใช้จากนี้เป็นต้นไปมิติใหม่ของโคมไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำชอบงานแบบนี้กันน้ำดีๆด้วยนะครับ อายุการใช้งานของหลอด LED ยาวๆ ต้อง E-lumen X Quartz ครับ นอกจากนี้ครับในตระกูลที่เป็น E-lumen ก็ยังมีตัวอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปวันนี้ E-lumen X นะครับแนะนำให้ทราบนะครับว่าถึงความน่าใช้แบบยังไงนะครับสนใจ E-lumen X Quartz นะครับตัวนี้ติดต่อที่ WinwinPool ครับจะได้สินค้าที่ดีแล้วก็คำแนะนำที่ดี วันนี้ผมปีชาจากลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ